โอ้โห คิดถึงมากเลยนะทุกคนเราเนี่ยไปเจอเพื่อนเขาที่ป่าไง ก็ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวต้องถามดูว่าใช่คนลับแลเนี่ยสร้างไว้หรือเปล่า
เขารู้หนึ่งที่แบบว่า อืมอ๋อเขาบอกอะไร
สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมเบจคนเดินป่านะครับ วันนี้นะครับพี่ๆผมเนี่ยก็จะ พาสาวลับแลเนี่ยกลับมาที่เมืองของเขานะครับก็ตอนนี้เนี่ยผมกับน้องหญิงแล้วก็สาวลับแลเนี่ยก็ได้นั่งพักกันแล้วนะทุกคนเพราะว่าเราเนี่ยเดินทางมาเนี่ยยังไม่ได้พักเลยนะครับก่อนที่เราจะมาใช่ไหมทุกคนครับผมกับน้องหญิงแล้วก็สาวลับแลเนี่ยได้ทานข้าวเรียบร้อยนะครับ ก็เมื่อคืนนี้เนี่ยสาวลับแลเนี่ยนอนที่บ้านผมนะพี่ๆเพราะว่าฝนตกหนักมากเมื่อวานนี้นะครับ หนักจนแบบเดินทางไม่ได้เลยนะก็วันนี้เป็นถือโอกาสดีมากที่ฝนไม่ตกนะครับแล้วก็ท้องฟ้าเนี่ยแจ่มใสมากเลยนะทุกคน นี่เลยนะแดดเนี่ยค่อนข้างที่จะร้อนเลยนะครับ ก็ตอนนี้เนี่ยเราก็ได้เดินมาถึงแคมป์ ของ คนลับแลนะครับทุกคนนี่นะ เนี่ยส่วนน้องหญิงเนี่ยก็นั่งข้างผมนะครับ นี่นะครับพี่ๆก็เรามาถึงตรงนี้แล้วนะครับเดี๋ยวเราเนี่ยก็จะ ต้องเดินทางไปข้างหน้านู่นอีกนะครับเพราะว่า ยังไม่ถึงนะครับ เพราะว่าอากาศเนี่ยร้อนมาก นะครับผม ก็ เธอลองถามเขาดีว่าที่นี้เนี่ยใช่คนลับแลเนี่ยสร้างหรือเปล่า
อืม ที่บอกเขา เขาบอกว่าใช่ค่ะ
อ๋อเป็นคน ลับแลเนี่ยออกมาสร้างตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะเขาบอกว่าคนแรกออกมา พักแล้วก็ออกมาพักบางครั้งนาน
บางทีพวก คนมาเจอคนก็มาตั้งแคมป์
ๆใช่บางคนก็มานั่ง
แต่ว่าตอนนี้เนี่ยมันผุพังไปหมดแล้วนะครับพี่ๆเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับก็โอเคก่อนไปรับชมคลิปนี้นะผมก็ขอคนละ1ไลค์1แชร์1กำลังใจให้ผมด้วยนะครับ นะพี่ๆผมเนี่ยจะได้มีกำลังใจได้ถ่ายคลิปต่อไปด้วยนะครับ นะโอเคครับทุกคน นี่นะครับ แต่ว่าตรงนี้เนี่ยเหมือนจะมีคนทำพังไปเลยนะครับพี่ๆ ก็วันที่เรามาเนี่ยยังดีเลยนะครับ นี่นะครับทุกคนก็ น้องหญิงเนี่ยก็นั่งพักตรงนี้เป็นของคนลับแลมาสร้างไว้เพื่อที่จะมานอนหรือว่ามีคนมานอนก็มานอนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เขาคิดถึงเพื่อนอย่าง
คิดถึงเพื่อนแล้ว เขาบอกคิดถึงเพื่อนค่ะ
ไปเดี๋ยวเราก็จะเดินทางต่อเลยว่ายัง
ใช่ ไหวไหมคะ
ไปเราเนี่ยก็ได้ให้ใส่ชุดแล้วก็ใส่เสื้อผ้าเรียบร้อยนะครับแล้วก็น้องหญิงให้รองเท้าคู่หนึ่งนะ ไปเดี๋ยวเราก็จะเดินไปแล้วนะครับทุกคน เดินมาได้ไหม เดินนะเธอ อากาศเนี่ยค่อนข้างที่จะร้อนเลยนะครับทุกคนครับ เดินได้ไหมเธอ เดี๋ยวนำทางเลยใกล้ถึงละ โอ้ทุกคนรู้สึกว่า น้ำเนี่ยจะเยอะขึ้นนะครับพี่ๆ เดินดีนะ
น้องน่าจะคิดถึงเพื่อนมากๆแน่เลย
ใช่
น้องแบบ คิดแค่นะ
นี่ถึงแล้วนะครับพี่ๆก็ เดี๋ยวเราเนี่ยจะ นั่งรอเพื่อนของนางนะครับ
อ้าว
เดี๋ยวเราจะนั่งรอเพื่อนของนางระหว่างนั่งรอเดี๋ยวผมจะถ่ายบรรยากาศให้ดูนะ ผมดูแล้วเนี่ยน้ำเนี่ยเยอะขึ้นมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวนั่งตรงนี้ก่อนก็ได้เธอ
โอเค
เนี่ยพาเขานั่งตรงนี้ก่อน
นางไม่ได้
นั่งพักก่อนก็ได้เดี๋ยวเราค่อยเข้าไป เดี๋ยวจะรอเพื่อนของนางด้วยว่าจะออกมารับป่ะ นี่ก็เป็นแคมป์ของ เขานะครับ ที่สร้างไว้เพื่อที่จะออกมานั่งพัก หรือว่ามานอนชมบรรยากาศแถวนี้นะครับ นี่นะ ก็น่าจะหลายปีหลายเดือนแล้วนะครับทุกคน น่าจะไม่ถึงปีหรอก น่าจะเป็นเดือนนะครับผุพังไปหมดแล้วนะ นี่
นางจะมานอนที่ไม้นะ
น้ำเนี่ยเยอะขึ้นนะครับทุกคน เฮ้ยทุกคน
ให้นางออกมาแล้วค่ะ
ใช่เพื่อนนางออกมาแล้ว
นี่คือเด็กเด็กที่ สกอรี่
น้องหญิงเดี๋ยวไปส่งไป
เดี๋ยวน้องหญิงดูค่ะ
เดินดีๆนะลื่น ลูกปลาเยอะมาก แล้วขึ้นนะสเกาะ เดี๋ยวน้องหญิงเนี่ยเข้าไปส่งนะครับ มาดอไปแล้วจ้ะ
แต่คือขอ
โอ้โห
ไม่ได้ช่วย
เขาน่าจะคิดถึงหนักแบบคิดถึงมากเลยนะทุกคนอากาศร้อนไหมอะเธอ
ก็รอ
เราว่าพามานั่งคุยตรงนี้ก่อนดีกว่า
ไม่ใช่แล้ว
เดี๋ยวคุยว่าเราไปเจอได้ยังไงนะ ให้ชินอรี่เขา อย่าใครชอบมองไปยองหรอก ไปเธอเดี๋ยวพาไปนั่งตรงนู้นนะที่ร่มๆตรงหินนั่นน่ะ เพราะว่าฝั่งนู้นน่ะอากาศร้อน
แล้วที่เราก็แต่พวกคนเนี่ยอาจจะเลยที่ได้ดมมืออาจจะได้ โอเค
ผมเนี่ยจะตั้งกล้องไว้นะครับ
รีบ น่ารักค่ะ ที่เราก็ ใช่ไหม เขาบอกเขาคิดถึงเพื่อนมากเลยค่ะ
ก็เราเนี่ยไปเจอเพื่อนเขาที่ป่าไง
ใช่
เราไปเจอเมื่อวานนี้จริงๆเราจะมาส่งตั้งแต่เมื่อวานแล้วแต่ว่าฝนตกหนักไงเธอ
อืม เลยสุพรรณดูมาไว้ แต่คือก็ เขาบอกว่าขอบคุณมากๆเลยนะถ้าไม่ได้พวกเราอ่ะเขาไม่รู้ว่าใครจะไป ช่วยหาให้
ก็เรา เขาเนี่ยมาขอความช่วยเหลือเราถึงบ้านไง
ใช่
เราก็จะช่วยไง
ใช่
เพราะว่าเขาเนี่ยไปหาเราเนี่ยถึงบ้านเลยเนาะ
ใช่
ก็เราก็ต้องช่วยเขาอะทุกคนเพราะว่าเขาเนี่ยคือคนลับแล นะครับ
เอามี อืม เนี่ยให้มันเขาเอาที่มัน มันจะอยู่ที่ให้เปิดให้มันเข้าใจว่า
ผมจะเข้าไปนั่งคุยด้วยนะครับพี่
อืม เขาใช่ไปด้วย
พี่ตะกู้ก่อที่นี่ร้อนไหม ข้างในร้อนไหมครับ
โอเคเขาบอกร้อน
ก็ตรงนี้เนี่ยเธอลองถามดูว่าใช่คนลับแลเนี่ยสร้างไว้หรือเปล่า
เขาหนึ่งที่ดอกอ๋อ อืมอ๋อเขาบอกใช่ค่ะ
ก็นี่เราก็ได้หาชุดให้เพื่อนเขาเนี่ยได้ใส่นะ
ใช่
ก็เป็นชุดของน้องหญิงที่ FC ส่งมาให้ที่ยังไม่ได้ใส่ นะครับ แล้วก็มีรองเท้าด้วยนะทุกคนเราก็ให้ใส่รองเท้า เพราะว่าเขาเนี่ย ชอบเดินเท้าเปล่านะครับพี่
ใช่ เดี๋ยวรอบหน้ามาจะเอามาให้ เพื่อนอีกคนนึงด้วยนะคะ
ใช่
แต่อยู่ที่เจอเขาบอกว่าเราไปอยู่ว่าง อืมแต่ว่า อืม
ก็พี่ FC ครับเขาเนี่ยชวนน้องหญิงเนี่ยเข้าไปข้างในเมืองเธอจะไปไหม
ค่ะ อืม
เนาะ
ไม่รู้
แบบอยากจะแบบพาเข้าไปไง แทนคำขอบคุณแต่เขาจะพาไปดูอะไรหรือเปล่าเขาชวนเธอ
อืม ได้
ทีนี้จะพาน้องหญิงเข้าไปข้างในเมืองใช่ไหมครับ
เดี๋ยว เดี๋ยวจะอยู่ได้ต่อหู อืมแล้วก็เที่ยวมาก อ๋อเขาจะเขาชวนเข้าไปเที่ยว
น้องหญิงจะเข้าไปไหมเดี๋ยวผมรออยู่ตรงนี้นะ
ก็ได้ค่ะ นะ เที่ยวนะคะวิดีโอให้ดูที่เดียว อ๋อเขาบอกถ้ามาอีกรอบหนึ่งถ้าแบบ ว่างก็มาเล่นน้ำก็เขา
อ๋อมาเล่นน้ำตรงเนี้ยนะ
ใช้ผี
แต่ว่าน้ำเนี่ยใสมากเลยนะ
อืม ใช่โหน้ำใสแต่ว่าปลาเยอะ
ปลาเยอะปลานี่เขาเลี้ยงไว้ใช่ไหม
ที่เกาะ อืม อ๋อ
ปลาตรงนี้เนี่ยเขาเลี้ยงไว้นะครับพี่ๆก็ฝนเนี่ยน่าจะตกหนักเลยนะน้ำเนี่ยขึ้นเยอะมากๆเลยนะครับ โหก็สบายใจนะเราก็ได้เจอเพื่อนเขา
ใช่
เขาก็ขอบคุณเราด้วย
อืม เขาก็ไม่ได้ไป อืมเขาบอกว่างั้นเข้าไปเลยค่ะเพราะว่า จะได้ไม่เสียเวลา
ไป ทุกคนเดี๋ยวเขาจะพาน้องหญิงเนี่ยเข้าไปในเมืองนะครับ เขาก็ชวนผมนะแต่ว่าผมไม่เข้าไปดีกว่านะครับทุกคน น้องหญิงแหละจะดอว่า เดี๋ยวผมรอน้องหญิงข้างนอกนะ เขาก็พาน้องหญิงเนี่ยเข้าไปในเมืองนะครับทุกคน เขาเดินเข้าไปแล้วนะ ตอนนี้เนี่ยเขาก็เดินเข้าไปแล้วทุกคนเดี๋ยวผมเนี่ยจะลองไปดูนะว่า เขาเข้าไปกันยังไงนะครับพี่ๆ ก็ เขาเนี่ยชวนน้องหญิงเนี่ยเข้าไปนะ ทุกคน เขาเข้าไปจริงๆนะครับ พี่ๆ FC เนี่ยดูแล้วเหมือนจะไม่มีอะไรนะครับ แต่ว่าเหมือนมันจะเป็นมิติที่เราเนี่ยไม่สามารถมองเห็นนะครับ เพราะว่าจะเข้าได้เฉพาะคนลับแลหรือว่าคนมีบุญนะครับพี่ๆ ผมเนี่ยก็คงต้องนั่งรอนะครับ ไม่รู้ว่าเขาจะพาน้องหญิงเนี่ยออกมาตอนไหนนะครับพี่ๆ FC นะ เดี๋ยวผมก็จะนั่งรอแถวนี้นะครับ ทุกคนดูลูกปลาเนี่ยเยอะมากๆเลยนะ ก็ตรงนี้เนี่ยเป็นคนลับแลเนี่ยเลี้ยงไว้นะครับ โห ปลาซิวเยอะมากทุกคน เป็นลูกปลาซิวตัวเล็กๆนะครับ นี่นะ ก็เดี๋ยวผมก็จะนั่งรอนะครับ ไม่รู้ว่าจะมากันตอนไหนนะครับ ก็ที่นี่นะเป็นของคนลับแลนะครับ ที่สร้างเอาไว้นะทุกคน นี่นะ แต่ว่ามันผุพังหมดละ เราเนี่ยไม่สามารถนั่งได้นะครับนี่ ก็โอเคทุกคนครับ เดี๋ยวเราเนี่ยจะนั่งรอน้องหญิงเนี่ยกลับมาเลยครับ ไม่รู้ว่าเขาจะมาส่งน้องหญิงเนี่ยตอนไหนนะพี่ๆ เรามานั่งรอกันเลยดีกว่านะครับผม ทุกคนครับ เมื่อกี้เนี่ย ผมเนี่ยเจอใครไม่รู้นะ แอบมองผมอยู่นะครับ เมื่อกี้เป็นผู้ชายนะทุกคน ที่ผมเนี่ยนั่งรอน้องหญิงนะครับ ตอนนี้เนี่ยน้องหญิงเนี่ยก็ยังไม่ออกมาเลยนะ เข้าไปเนี่ยค่อนข้างที่จะนานแล้วนะครับ เมื่อกี้ผมเจออยู่ตรงนี้นะ อาจริงผมเจอตรงนี้ เหมือนมีคนแบบโผล่หัวออกมา แต่ว่าผมเนี่ยถ่ายให้ดูไม่ทันนะครับทุกคน เนี่ยผมเจอตรงนี้เลย ทุกคนได้ยินเสียงไหม มันมีเสียงคนคุยกันนะครับ เดี๋ยวผมจะไปแอบดูก่อนนะ ผมได้ยินเสียงคนพูดนะครับเมื่อกี้ เมื่อกี้ผมได้ยินเสียงคนคุย ชัดมากทุกคน น้องหญิงเนี่ยก็ยังไม่กลับมาเลยนะ ยังไม่ออกมาเลยอ่ะ เดี๋ยว ผมจะไปนั่งรอที่นู่นดีกว่า เป็นเสียงผู้ชายนะครับ ผมไม่รู้นะว่าเขาเนี่ยคือใครนะ เดี๋ยวผมเนี่ยจะนั่งแอบไว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็รอน้องหญิงออกมาด้วย เข้าไปเนี่ยนานมากๆนะทุกคนยังไม่ออกมาเลยนะครับ ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า นะพี่ FC ก็ในป่าเนี่ยเป็น ป่าอันตรายนะเป็นป่าลึกนะครับ ก็สิ่งลี้ลับเนี่ยน่าจะมีเยอะนะครับทุกคน เดี๋ยว ผมเนี่ยจะ นั่งรอน้องหญิง ออกมานะเข้าไปนานละ แล้วก็เมื่อกี้ผมได้ยินเสียงคนคุยกันอยู่ข้างบนอ่ะ ที่นี่เนี่ยจะเงียบ นะครับจะได้ยินเสียงน้ำเนี่ยไหลลงมานะครับแล้วก็ มีเสียงจักจั่น ร้องทั่วป่าเลยนะช่วงนี้เนี่ยก็เป็นช่วงฤดูร้อนเลยนะครับทุกคน อากาศเนี่ย ค่อนข้างที่จะร้อนมากๆเลยนะครับ โอเคทุกคนครับ เดี๋ยวเราเนี่ยมานั่งดูเงียบๆเลยว่าจะเจอใครหรือเปล่านะ โทรศัพท์ผมเนี่ยร้อนมากเลยนะครับ อันนี้เนี่ยน้องหญิงเนี่ยยังไม่ออกมาเลยนะเข้าไปนานมากเลยนะครับพี่ๆก็ ไม่รู้ว่าสาวลับแลเนี่ยพาน้องหญิงเนี่ยไปไหนนะครับ อ๋อทุกคนออกมาพอดีเลยนะครับพี่ๆครับ น้องหญิงทำไมนานจังอ่ะ
แล้วเขาพาน้องหญิงเข้าไปข้างในแล้วก็ชวนกินข้าวด้วยค่ะ
อ๋อกินข้าวแล้วใช่ไหม
ใช่
ก็น้องหญิงกินข้าวเรียบร้อยนะไม่น่าเราทำไมเข้าไปนานมาก
พาน้องหญิงไปเดินทั่วหมู่บ้านเลยค่ะ
นี่นะครับพี่
อืมคิดเหรอว่า เดี๋ยวน้องหญิงก็จะกลับแล้วค่ะ ประมาณเดี๋ยวว่า
ก็ทุกคนเดี๋ยวเราก็จะกลับแล้วนะ ไปเถอะก็วันนี้เนี่ยเราก็ได้มาส่งเพื่อนของนางแล้วนะครับ
หาเถอะ
ไป เขาบอกว่าอะไรบ้างเธอ
เขาขอบคุณมากๆเลยนะคะแล้วก็เราเข้าไปแล้วก็เจอแบบคนในเมืองเยอะมาก
เขาพาน้องหญิงเนี่ยเดินเล่นใช่ไหมข้างใน
ใช่แล้วก็แ
ผมไม่น่าละทำไมนานจัง
ม่ของ นางคนที่หายไปคือแบบดีใจมากเลยค่ะ
อ๋อแม่เขาดีใจมากเลย
ใช่แล้วก็แบบ ขอบคุณน้องหญิงด้วย
เขารู้จักน้องหญิงไหม
เขารู้จักค่ะแบบ พอได้ยินเคยแบบได้ยินชื่อ
อืมก็กินข้าวเสร็จแล้วใช่ไหมเนี่ยกินอะไรบ้างอ่ะ
ใช่ ก็มีแต่น้ำพริกแล้วก็ผัก แล้วก็แกงอะไรก็ไม่รู้น้องหญิง
อ๋อแกงน่าจะเป็นแกงผักหรือว่าผักพวกนี้หรือเปล่า
น่าจะใช่นะคะ
ไปเดี๋ยวเราก็จะ
เดินทาง
เดินทางกลับแล้วแหละ ไปเถอะ ก็วันนี้เนี่ยได้ส่งเพื่อนของนางเนี่ยเรียบร้อยนะครับพี่ๆเดี๋ยวเราเนี่ยก็จะเดินทางกลับแล้วนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องกลับ กลัวว่าตอนเย็นเนี่ยฝนจะตกอีกนะครับเพราะว่าฝนเนี่ยชอบตกประมาณช่วงเย็นๆมากเลยนะทุกคน ก็ได้มาส่งเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวก็จะพาน้องหญิงนะรีบกลับแล้วเพราะว่าฝนจะตกนะ ไปทุกคนก็เดี๋ยวผมเนี่ย จะขอปิดคลิปเพียงเท่านี้เลยดีกว่านะครับ ก็ใครที่ชอบคลิปนี้ผมก็ขอคนละ1ไลค์1แชร์1ติดตาม1กำลังใจให้ผมด้วยนะครับก็ใครที่เข้ามารับชมคลิปผมใหม่ๆนะก็ต้อง ขอขอบคุณมากๆเลยนะครับผม นะครับไปทุกคนเดี๋ยวเรานำไว้เจอกันหน้าผมสวัสดีครับ